สงสารใจฉันบ้างวานอย่าสร้างรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานองถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย
ผมไม่คิดนะว่าเพลงนี้จะกลายเป็นที่ชื่นชอบของผู้ฟัง เพราะเป็นการเขียนที่ง่าย
อืม
ง่ายมากๆเลย เป็นเรื่องของคำถาม กับเรื่องของการระบายของอารมณ์ที่ ความเจ็บปวด ที่เรา
อืม
ถูกทิ้งไป
อืม
ก็แล้วก็ไปเจอคนที่เขามาใส่ใจ เราก็ไม่แน่ใจว่าชีวิตของศิลปินอย่างเรา จะมีคนใส่ใจเลย เพราะความเป็นศิลปินเนี่ย มันต่ำต้อย แล้วเมื่อเขามา
อืม
สนใจที่จะมา ให้ความสนิทสนมอะไรเงี้ย มันเป็นปัญหาที่ต้องถามตัวเอง ก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาถามว่าที่มาเนี่ยจริงใจหรือ
อืม
แล้วก็เอาความเจ็บปวดที่ตัวเองเจ็บขึ้นไปตอนนั้นว่าสงสารใจฉันบ้าง
อืม
วานอย่าสร้างรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย นี่แหละครับง่ายๆแท้ๆเลย
อืม อันนี้คือแต่งจากความรู้สึกส่วนตัว
ส่วนตัวที่เราเขียนเอาตัวเองแล้วก็นึกถึงว่า
ตอนนั้น
คงจะมีอีกหลายหลายหลายละคนคล้ายเรา ก็เลยเขียน
อืม
ความรักเอ่ยเจ้าลอยลมมาหรือไร
อืม
มาดลจิตดลใจเสน่หา ถามหรือว่ารักนี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือเย้าเราให้เฝ้าร่ำหา
อืม
หรือแกล้งเพียงแต่แลตา ยั่วอุราให้หลงรำพอง นี่แหละครับ
อืม
คือปัญหาที่ถาม
อืม
ไม่มีอะไรเลยง่ายๆมากๆ
ฮะ
รักนี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือเย้า เราให้เฝ้า ร่ำหา หร อแกล้งเพียงแต่แลตา ยั่วอุราลง ลำพอง